เจริญอานาปานสติ อยู่กิเลสไม่มีโอกาสจะเกิด คิดดู ถ้าเจริญอานาปานสติถูกวิธีอยู่ กิเลสไม่มีโอกาสไม่มีช่องไม่มี เนื้อที่ที่จะเกิด เมื่อเรารู้ว่าเรามีกิเลสอะไรเป็นปัญหาหรือเป็นมารโดยเฉพาะ ก็ต้องรู้จักหรือต้องรู้สึกอยู่ให้มันเป็น อะไรเป็นฝ่ายหนึ่งขึ้นมา เป็นคู่ปรปักษ์ฝ่ายหนึ่งขึ้นมาทีเดียว อย่าทำคลุมๆไปว่านี่ ทำแล้วมันแก้กิเลสทั้งหมดเลย มันก็ได้เหมือนกันแหละ เป็นสำหรับคนที่ขี้เกียจ ก็ตีคลุมว่าทำไปเถอะมันก็แก้กิเลสทั้งหมด ถ้าใจดีกว่านั้นมันก็ควรจะรู้ว่ามันเป็นกิเลสอะไรที่เป็นเจ้าเรือนที่มีมาก แล้วก็ต้องเอากิเลสนั่นมา ก่อนเสมอ สำหรับการ เจริญกรรมฐาน มองเห็นกิเลสอยู่ ว่าเป็นอย่างนั้นรบกวนอย่างนั้น ก็เลยเลือกกรรมฐานที่มันถูกเรื่อง หรือในวิธีที่มันถูกเรื่อง เรา จะต้อง ให้มันถูกเรื่องอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก นี่เรียกอานาปานสติ ไม่ใช่ ว่าทำวันหนึ่งครั้งหนึ่ง เหมือนกับกินยาวันละสามหน มันต้องเป็นการควบคุม รู้สึกรู้ดูแลอะไรอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเราระวังตัวทุกลมหายใจเข้าออกตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปี นั่นเพื่อทำให้จริงยิ่งขึ้น ตามนี้เขาจึงเอามาหัดทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมากเป็นพิเศษในบางโอกาสบางเวลา ที่จะทำได้ ที่จริงก็ทำได้ตลอดเวลา กิน เวลากินเวลานอนเวลาอาบเวลาถ่ายเวลาอะไรก็ตามต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นได้ เดินยืนนั่งนอนนี่ก็ทำได้ตลอดเวลาไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นได้ทำในลักษณะต่างๆกัน การที่เอามาทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออกนี่เรียกว่า มัน อยู่ที่เนื้อที่ตัวแล้วก็ถูกฝาถูกตัวอย่างยิ่ง เช่นนี้ปกติ ถูกรบกวนด้วยกิเลส ประเภทราคะ ราคะหมายถึงความรักระหว่างเพศโลภะหมายถึงไอ้ความรักที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศ สมมติว่ามีกิเลสประเภทราคะเกี่ยวกับเพศ มันก็พิจารณาดูโทษของมัน ดูความรบกวนของมัน ที่เรียกว่าอาทีนวะของมัน แล้วก็มองไปแต่ข้างหน้าแต่หนทางออกหนทางออก คือความว่างจากราคะ อย่างนี้อยู่ ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก แล้วมันจะเกิดได้อย่างไร แต่เดี๋ยวนี้เราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ทุกครั้งหายใจเข้าออกเพราะเราบังคับจิตของเราไม่ได้ เราจึงฝึกไอ้เบื้องต้นไปกว่านั้นคือบังคับจิตให้ได้ก่อน แต่บังคับจิตให้กำหนดลมหายใจทุกครั้งเข้าไอ้ที่ใจที่เข้าออกเนี่ยอย่างนี้มันบังคับ จิตให้สามารถทำอะไรได้ ตามที่เราต้องการ ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก่อน ที่พอทำได้อย่างนี้แล้วจึงเอาไอ้สิ่งที่เรียกว่าราคะหรือโทษของราคะนะเข้ามาแทนลมหายใจ ดู ราคะหรือดูโทษของราคะอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถ กำหนดจิตที่อะไรลงไปได้ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแล้ว มันจึงมีบุพภาคเบื้องต้นคือการหัดกำหนดลมหายใจเข้าออกนี้ซะก่อนให้ได้ทุกครั้งที่มันหายใจเข้าออก เมื่อจิตอยู่ในอำนาจขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องนิดเดียวว่าเอาไอ้ ราคะหรือโทษของราคะมาดูอยู่พิจารณาอยู่เห็นอยู่ experience ลงไปจริงๆ ในสิ่งในโทษของมัน อยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก นั่นเหมือนกับใส่ยาฆ่าแมลงลงไปที่ตัวแมลง ที่เรียกว่าที่เนื้อที่ตัวหรือถูกฝาถูกตัว เรื่องอื่นๆก็เหมือนกัน